สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ มาดูต้นกล้าไม้ที่เราเพาะไว้ รอปลูกช่วงหน้าฝนนี้นะครับ มีต้นอะไรบ้างที่ผมเพาะไว้นะครับ มาดู นี่นะครับ ชุดแรกก็เป็นหมากสูงนะครับ หมากกินผลนี่นะครับ หมากกินผลเราเพาะไว้นะครับ สวยงามมากใบเขียวนะครับนี่ อันนี้หมากสูงนะครับ อันนี้ก็หมากสูง นะครับ อ่านี้เป็นต้นนนทรีเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ต้นนนทรีนะครับ อ่าต่อมา ต้นพะยุง อันนี้ต้นพะยุงเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ต้นพะยุง อ่าต่อมา อันนี้เป็นไม้ผลและอันนี้เป็นต้นมะละกอนะครับมะละกอ อันนี้ก็มะละกอ อันนี้ต้นขนุนนะครับ ไม้ผลต้นขนุนนะครับ ต่อมานี้ ต้นสะตอนะครับ เป็นต้นสะตอใต้นะครับ เราเพาะไว้ จะลงดินในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ สะตอนี่งามมากนะครับ นี่ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ ต้นสะตอนะครับนี่ นี่นะครับ ต้นสะตอรอปลูกนะครับ นี่ นี่สวยงามมากครับ พร้อมจะลงดินนะครับผม โอเคจากความศักดิ์สิทธิ์ต้องท่าแค สวัสดีครับ